ต้องไปร้องหลังม่านด้วยสิ ใช่ไหม ทุกคนรู้ fact ใช่ป่ะว่ามันต้องร้องหลังม่าน นิดนึง อยากเปิดเนื้อมากแป๊บนึงจำไม่ได้ ร้องบ่อยมาก แต่จำไม่ได้ ชื่ออะไรนะ <laughs> สายลมจะไหวพัดมาจากไหนทำไมใจต้องมันมองอยู่เสมอ อาจเป็นฉันที่มี อาจเป็นเพราะ <laughs> ร้องผิด <laughs> อ่านเนื้อแล้วก็ร้องผิดเหมือนเดิม เพราะทุกครั้งยังคงเจ็บปวดเมื่อเจอเธอ มันไม่ได้วอร์มเสียงมาทุกคน มันก็แบบเสียงมัน <laughs> เสียงมันแย่มากเลยอะเอาไงดีอะ <laughs> ลองต่อดีไหม เดี๋ยวมันจะแบบว่า กลืนความเป็นแบบ theater ไปเลยนะ แล้ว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 ที่แปลว่าพังนะคะ ไม่ได้ร้องนาน ลืม ลืมแล้วก็ร้องไม่ได้ด้วย จบแล้ว theater นี่เธอเคยร้องจริงปะเนี่ย <laughs> ทุกคนอย่าเซลหนู ดำน้ำซะแล้ว ลองตามถึงกับสะดุดไปด้วย <laughs> เสียงแค่มันไม่ได้ร้องนานอ่ะทุกคน ให้โอกาสเนาะ เดี๋ยวขอมาอีกรอบนึง <laughs> ตลกอ่ะ พี่ตะวันจะแบบมาดูแล้วก็แบบว่าน้องคนนี้ห้ามขึ้น theater แล้วนะคะ <laughs> อย่างงี้ไหม ไม่นะคะ ไม่เอานะคะ สายลมจะไหวพัดมาจากไหนจะไม่ใจต้องมันมองอยู่เสมอ อาจเป็นเพราะในใจของฉันนั้นมีแค่เธอ เพราะว่าเธอก็คือคนสำคัญ รักแรกของฉันไม่อาจบอกใคร ต้องบันทึกไว้เขียนไว้ทุกวัน มีแค่เพียงแต่ไดอารี่รู้ใจกัน แค ค่เท่านั้นก็พอ ไม่ร้องแล้ว <laughs> มันไม่ได้วอร์มอะทุกคนพอแล้ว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  เสียงก็คือไม่ได้อะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวเราจะไม่ได้ขึ้น <laughs> แต่ว่าคือถ้ามีการฝึกซ้อมเพลงนี้ก็คือหนูร้องได้แน่นอน ทุกคนถามหน่อยได้ไหมคะว่า พอขวัญมีหน้าม้าหรือไม่มีหน้าม้าดี